สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาต้มเค็มปลานิลนะคะ ปลานิลเราไม่ใช่ปลาตะเพียนนะคะ เราใช้ปลานิลนะคะ เราก็ใส่นะขิงนะคะ ขิงข่าตะไคร้นะคะ แล้วเราก็เราเปลี่ยนไปใส่กะปินะคะ แล้วก็พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ ต้มให้น้ำเขาแห้งนี่เขายังไม่แห้งให้กระดูกร่อนเลยนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะต้มยำไม่ใช่ต้มยำเนี่ยต้มเค็มปลานิลนะคะ นี่นะคะ ต้มเค็มปลานิลนะคะ ตัวใหญ่สองตัวค่ะ วัตถุดิบก็มีปลานิลตัวใหญ่สองตัว แล้วก็ขิงนะคะ ข่าตะไคร้หัวหอม เราใส่หมดเลยค่ะทำให้น้ำเขาแห้งก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เราจะต้มไปเรื่อยๆให้น้ำแห้งนะคะ ให้กระดูกกระดูกของปลานะคะเขาร่อนนะคะ กระดูกของปลาร่อนเลยนะคะนี่ค่ะต้มไปเรื่อยๆจ้า วันนี้เราก็ปลาดินก็ยังไม่ค่อยมีเกล็ดมากนะคะ ถ้าเป็นปลาตะเพียนเกล็ดมันเยอะก็เลยเลยเปลี่ยนเป็นต้มเค็มปลานิลนะคะ เราจะเราจะใส่ไปทั้งตัวนะคะ สองตัวใหญ่ เราไม่ใส่ เราไม่ตัดนะคะ เราทำใส่เป็นตัวแล้วใส่ขิงเยอะๆค่ะ มันจะหอมมากเลยค่ะ เป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนะคะ กลิ่นเขาจะหอมหอมค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ต้มเค็มปลานิลจ้า ค่ะ อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำยังไม่แห้งนะคะ เดี๋ยวให้นะ เราก็จะใส่พริกเม็ดใหญ่นะคะ พริกแดงเม็ดใหญ่ไปอีกนะคะ ให้เพิ่มความเผ็ด แต่ไม่ เราจะใช้เป็น เป็นเม็ดๆเลยนะคะ เป็นพริกแห้งนะคะ เดี๋ยวเรารอนะคะ ต้มไปอีกสักพักใหญ่ๆ รอให้น้ำเขาแห้งกว่านี้นะคะ นี่นะคะ ให้น้ำแห้งกว่านี้นะคะกำลังร้อนๆนะคะ แต่เราจะให้น้ำแห้งกว่านี้หน่อยนึงนะคะ แล้วเราถึงจะตักขึ้นนะคะ ให้เนื้อปลาเขาร่อนเลยค่ะ กระดูกไม่ต้องแข็งนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ต้มเค็มปลานิลสมุนไพรรสแซ่บอร่อยค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทอดไข่ใบตำลึงนะคะ ให้ครบเครื่องนะคะไอ้นี่ใบตำลึงบ้านนะคะ เราใส่เครื่องปรุงรสนะคะรสดีนะคะ แล้วก็หัวหอมนะคะพริกนะคะ เครื่องปรุงรสใส่ไปในนี้เรียบร้อยเลยนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เครื่องปรุงรสหนึ่งช้อนนะคะ ให้มันนัวๆอร่อยอร่อยไปเลย แล้วก็พริกห้าเม็ดนะคะ พริกห้าเม็ดนะคะ พริกแดงนะคะ แล้วหัวหอมหนึ่งหัว ไข่นะคะ ไข่สี่ฟองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการคนในนี้นะคะ แล้วเอาไปทอดนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปในนี้นะคะ สี่ใบ สี่ฟองสี่ใบนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ นี่เราใส่ไปเลยนะคะ นี่เป็นตำลึงบ้านนะคะ มันจะได้วิตามินดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นี่นะคะ อืม ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ เครื่องปรุงรสเราใส่ไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ทำกันได้หมดนะคะ ใส่ไปแล้ว แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ ให้เนื้อเขาอยู่รวมกันนะคะ แล้วเราก็ต้องเอาเอาไปทอดนะคะ มันจะมีวิตามินอยู่ในตัวนะคะ ตอนทอดเราก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะเอามาให้ชมนะคะ ว่าไข่ทอดใบตำลึงนะของเรานะคะ อร่อยไม่อร่อยก็ยังไม่รู้นะ คิดว่าอร่อยนะทำเอง ใช่ไหมคะ คนให้เข้ากันไปเลยนะคะ ค่ะ ให้เข้ากันนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาไปทอดในกระทะนะคะ ก็เหมือนกับทอดไข่ธรรมดาที่เราทอดนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาไปตั้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งเตาแค่นี้แหละค่ะ อาหารง่ายๆของเรานะ นี่ค่ะไข่ทอดใบตำลึงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืองอร่อยนะคะมีใบตำลึงเป็นวิตามินมีพริกนะคะ นี่นะคะ อร่อย นี่ค่ะไข่ทอดใบตำลึงนะคะสูตรใส่หัวหอมนะคะ มีหนึ่งวัตถุดิบมีใบตำลึงมีไข่สีฟองนะคะ แล้วเครื่องปรุงรสนะคะประมาณหนึ่งช้อนนะคะเครื่องปรุงรสน้ำปลาสักสองช้อนนะคะกะให้นะคะน้ำปลาสองช้อนค่ะ นี่แล้วก็หัวหอมแดงหนึ่งหัวนะคะพริกแดงนะคะ พริกแดงด้วยนะคะเม็ดนี้ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ถ้าไข่ทอดใบตำลึงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ แซ่บๆเลยนะคะนี่แหละค่ะ เตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะมีเต้าหู้มีขาไก่นะคะ ทุกอย่างครบหมดนะคะมีลูกชิ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ กินกันเลยนะคะนี่ ร้านค้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ กินที่ตลาดนะคะ ไปกินกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ขาไก่ เห็นไหม นี่ด้วยจ้ะ ทานเผ็ดๆค่ะ เดี๋ยวเผ็ดใส่พริกเยอะๆหน่อย มันจะแซ่บๆ นี่ ทอดมันจ้ะ ทอดมันนะคะเนี่ย ซูมใกล้ๆเลยค่ะ นี่เป็นร้านขนมนะคะร้านอยู่ตรงนี้นะคะ มีลูกชิ้น ไอ้ที่เป็นไข่นะคะไข่นกกระทาแหละ ไข่รวมกันหมดนะคะเป็นแบบทรงเครื่องนะคะ เราพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะมีน้ำเปล่าแก้วค่ะข้าวแถม คนเอ่อคนก็จะซื้อของนะคะ ขายปลาสด ปลาสดนะคะ อยู่แถวนี้นะคะนั่นเป็นก๋วยเตี๋ยวหล่อทรงเครื่องนะคะ ไอ้ที่เรากินนี่แหละค่ะ อร่อยจะมีเสียงคนพูดนะคะ เยอะมันเป็นอยู่ในตลาดนะคะ แล้วเพิ่งเรากินหลายครั้งแล้วค่ะ แต่เจ้านี้ก็ทำอร่อยนะคะ แล้วก็พามาชมในตลาดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราเอาเป็นเซตใหญ่นะคะ
แพงไหมเนี่ยตัวนึงเนี่ย
ค่ะ เพราะเป็นคลิปไม่ยาวนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะ มากิน ส้มตำแล้วก็น้ำพริกเผาไข่ดาวนะคะ กับข้าวนะคะ ข้าวจะอยู่ตรงนี้นะคะ มองไม่เห็นข้าวนะคะ นี่นะคะ นี่ส้มตำปลาร้าเฉยๆนะคะ กับ อ่า นี่นะคะ ตีนไก่ นี่ค่ะ อืมอร่อยค่ะ น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาคู่กับข้าว แต่จะเผ็ดหน่อย นี่ละผักมัน อยู่ใน อยู่ในตู้เย็นนะคะ มันจะช้ำหน่อยนะคะ นี่ค่ะจิ้มจิ้มนี่แล้วก็นี่นะคะ มีไข่ดาวค่ะ กินคู่กัน มากินกันได้เลยนะจ๊ะ แซ่บๆนี่นะคะ อืม อืม ไม่มีอะไรมากเลยมีแค่นี้แหละค่ะ กับข้าวเรา อาจจะไม่สดหน่อย เพราะแช่ในตู้เย็นมันช้ำ แต่ก็ทานได้ค่ะ นี่นะคะ คลุกคลุกคลุก
นี่ที่มานี่นะคะน้ำพริกเผา
ตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นาน หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
อร่อย เสียเลย
ถ้าหากจะทิ้ง
จะมีเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาทำบ้านค่ะ
ให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน
เสียงจะดังค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ มีเสียงดังนะคะ
ไป
เขาเจาะอะไรก็ไม่รู้
เสียเงินทองไม่ตาย หากจะหามันคงไม่สาย แต่ถ้าเสียเธอไปจะตายโดนคนหัวใจล้มละลาย
อร่อยทุกเม็ด
คงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เรา
เนี่ยมะเขือเทศ
สุขที่ไหนมาแลไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้ง
ค่ะ
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้
ก็ทำบ้านจะเสียงดัง
นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน
ค่ะก็เป็นคลิปไม่ไม่ยาวนะคะเป็นคลิปสั้นๆว่าวันนี้เรากินอะไรวันนี้เรากินส้มตำตีนไก่
นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
นะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาไข่ดาวนะคะ พร้อมผักนะคะ นี่นะคะ ว่าน้ำพริกเผานะคะน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาตาแดงนะเผ็ดๆ ข้าวกำลังร้อนๆ
เสียเงินทองไม่ตาย หากเธอหามันคงไม่สาย แต่ถ้าเสียเธอไปจะตายโดนคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึง
นี่ค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ
แต่เขา
ก็
อยากให้เขานั้นมีแต่เรา
ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ
สุขที่ไหนมาแลไม่เอา
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านท
โดี่นทิ้ง
รับชมจงมีความสุขนะคะ ทั้งครอบครัวนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ